ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าเช้านะครับผม มาดูลอกดับกบ มามึงลอกแล้วกบครับผม ใส่มือขึ้นไหม สรุปว่า ได้ปลาหมอคืนมา ไม่ถูกไม่ถูก โอ้ยเนาะอันแรกบอถูกครับผม เอาไว้นี้ก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปลาหมอตาย ไม่ถูกไม่ถูก อากาศดีมากตอนเช้าเห็นไหม เมื่อคืนผม นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมนั่งอยู่หมองนี้นะครับผม ใส่สองภาษาเลยได้นี่ สงสัยจะบ่ได้พ่อโตหรือมั้งนี่ โอ้ยตัวนี้ถูกสองตัวเลยครับผม สุดยอดมาก เนี่ยเนี่ยเห็นไหมผมได้สองตัวเลย เนี่ยได้กบสองตัวเลย โอ้ยเต้นนึกเมื่อคืนได้ตัวหนึ่ง สุดยอดสุดยอด ตัวนี้ผ่าน ตัวนี้ผ่านตัวนี้ผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวตัดกล้องไปดูตัวใหม่ก่อนอันนี้ได้สองตัวเลย ครับผมสองอันผ่านไปได้สองตัว ตัวนี้เป็นยังไงเนี่ย ตัวนี้ได้ปลาหมอคืนไม่ถูก ตัวนี้น่าจะถูกนะไม่ถูก บอหมานครับผมอันที่สองบอหมาน เดี๋ยวไปดูอันที่สามกันเนาะ อันที่สามอันที่สามเป็นไง อ่า เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่งนะ มาได้อีกสองตัวตอนเช้าก็โอเคแล้ว พอกินแล้ว อันนี้เป็นไง ไอ้ได้กับปู ได้ปูนาโอเค แสดงว่าตรงนี้ไม่ไม่ผมไม่ชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดกล้องไปดูตัวใหม่ มาดูอีกอันครับผมเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งสองสามอัน ตัวนี้ก็ไม่ถูกนะ เมื่อคืนตัวนี้ถูกหนึ่งตัวนะ โอ้โห ได้เจ้ากล้ามแดงมา ปูครับผมปู แต่เมื่อคืนตรงนี้ได้ตัวหนึ่งได้หนึ่งตัว เดี๋ยวมาดู เหลืออยู่สามอัน ไหนบ้านอนี่โอ้เงียบคลิปเลยไหม น่าจะใส่ไม่ถูกที่โอ้ยได้กบหนึ่งตัว นะครับผมเป็นตัวใหญ่อยู่เด้อดิ แล้วก็กระปูหนึ่งตัวเห็นไหมแน่ ได้เป็นสามตัวแล้วไปกับเมื่อคืนโอเคเดี๋ยวไปที่ใหม่ เดี๋ยวมาดู อัน อันลองอันสุดท้าย ตรงนี้มี โอ้ย บอถูกแน่ๆครับผมดูเท่ากันแล้ว หรือว่าเราใส่เบ็ดโอ้ ได้หนึ่งตัวอู้เห็นไหมไหนไหน เห็นไหมได้ตัวหนึ่ง อ่าสุดยอดเป็นสี่แล้ว เป็นสี่แล้วเป็นสี่แล้ว อ่าเดี๋ยวอันสุดท้าย อันสุดท้ายเนี่ยจะถูกไหมเนาะ อ่าได้สี่ตัวแล้ว อันสุดท้ายเนี่ย ว้ายได้งู งูอะไรวะ งูปลา กับปูนาโอ้ยกลัวงูอยู่ด้วยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปออกเอาไปเอาออกก่อน เดี๋ยวเดินกลับกันครับผม บรรยากาศตอนเช้า ครับผมก็มา ถึงมาถึง ที่พัก เดี๋ยวผมจะเอา เอาปลาที่เหลือนะปลาหมอ เอาปลาหมอ เอาลงไว้ ในตุ่ม ตัวที่ไม่ตายจะได้เอาไว้ใส่ตอนเย็นเพราะ ปลาหมอผมหาย ไม่รู้ใครมาขโมยปลาหมอผมไปยิ่งหายากๆอยู่ต้องหาปลาหมอมาล่อนะ มาล่อเดี๋ยวแพ้ดูชมบ้างแป๊บหนึ่ง อันนี้ ตัดกิ่งไปเยอะ เอาไปเอาไปเสียบนะอันนี้ผมเอาเอาไว้เสียบ แต่ว่าว่าจะไว้เขี่ยเกสรก็ขี้เกียจเขี่ยก็เลยตัดไปเสียบเอา อันต่อตอนต่อเพชรพันล้านนะ อันนี้เป็นมัน เพชรพันล้านเพชรพันล้าน อุ้ยหัวบริษัทเนี่ย อันนี้ก็ ปีดอกไม่เท่าไหร่นะอันนี้ดอกออกช่วงช่วงนี้ออกใหม่ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่ดก ต้องรออีก ประมาณ มกรากุมภาดอกจะดกนะตอนนี้ไม้ชั้นเดียว ช่วงนี้ไม่งามใบมึงเลย ก็วันนี้ก็โอเคนะยายเยอะอยู่เนาะ ช่วงนี้ผมก็เมื่อคืนก็ไม่นอนทั้งคืน แม่ผมไม่สบาย พอดีแกก็ไม่สบายอยู่แล้วดันมานอนตกเปอีกเปก็สูงด้วยโอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักเดี๋ยว ผมจะเอาจากการเรื่องนี้แล้วก็ไปดูยอดที่บ้านว่าได้เท่าไหร่นะครับผม ครับผมมาถึงบ้านมาดูยอดสรุปกันครับผม ผมได้กบทั้งหมดห้าตัว ปูสี่ตัว อันนี้ปูต้องแยกเอาไว้ อันนี้ปู แยกไว้แยกไว้ อันนี้กบ รวมเป็นห้าตัวเมื่อคืนได้หนึ่งตอนเช้าได้อีกเพิ่มอีกสี่เป็นห้าตัว ก็โอเคนะครับผมการหากินแบบบ้านๆทางอีสานด้วยครับผมใส่รอบกบครับผม เท่านี้เนาะเดี๋ยวผมต้องรีบทำงานต่อครับผม พอดีมีเพื่อนนะทางภาคใต้ว่า อยากรู้ว่ากิดโปม ทางอีสานเป็นโต้จังไหนเขาเอื่นที่กันบอกเขาเรียกเหมือนกันไหมว่ากิดโปมไม่รู้ว่าภาษากลางเรียกว่าไงนะกิดโปมนี่ เดี๋ยวจะไปขุดมาให้ดูดีครับผม ก็คลิปนี้ขอบคุณเช้านี้แล้วก็สวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ